สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้อยู่กับนาราชาฟาร์ม สิ้นเดือนพฤศจิกาวันที่ 27 นะ อันนี้วันที่ 27 พฤศจิกา พศ 2566 เราได้มีโอกาสมาส่งลูกค้าที่อากาศอำนวยสกลนครเนาะ <coughs> อันนี้ก็ 800 กว่าตัวนะ 800 กว่าตัว ผมให้ดูคอกนะครับ อันนี้คือเป็นคนเลี้ยงที่มีประสบการณ์แล้วเนาะเขาจะทำอย่างนี้นะครับ เกษตรกรนะฝากถึงเกษตรกรรายใหม่ๆนะครับ ที่อยากเลี้ยงสัตว์อยากเลี้ยงเป็ดไข่นะครับโดยเน้นย้ำโดยเฉพาะเป็ดไข่เนาะ ให้ตัดความคิดว่ามันจะเล่นน้ำตัดความคิดออกไปเลยนะครับ ตัดความคิดนั้นออกไปได้เลย เพราะว่าเราเลี้ยงระบบฟาร์มเนี่ยเราจะอัดอาหารให้มันกิน แล้วให้มันสูญเสียพลังงานน้อยที่สุด ในการเล่นน้ำนะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีบ่อน้ำเล่นน้ำนะครับ แต่เกษตรกรรายใหม่ๆเนี่ย ผมเจอมาทั่วประเทศเนาะ ที่ทำคอกใหม่มา เขาก็จะทำคอกอยู่ติดแม่น้ำติดห้วย ติดคลอง เพื่อเขาคิดว่าเอาไว้เล่นน้ำเอาไว้ให้มันเล่นน้ำนะครับ มันเป็นความเข้าใจที่ผิดๆเนาะแล้วแต่ก็มันก็ คือข้อมูลเนี้ยมันเผยแผ่ออกไปนานยาวนานมากแล้วอะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะไปชี้แจงให้ทุกคนได้ศึกษาให้ถูกต้องในแนวทางเดียวกัน ผมก็เลยฝากคลิปนี้ไว้นะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ ว่าหลักการทำคอกเป็ดไข่ที่ถูกต้องจริง ๆ ก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยประมาณนี้ครับผม มีพื้นที่กินน้ำกินอาหาร มีพื้นที่เล่นน้ำ มีสแลตแบบนี้นะครับ ก็คือพื้นมันจะไม่แฉะนะ เพราะว่ามันไปกินน้ำตรงนู้น <coughs> น้ำมันจะไหลลงที่พื้นสแลตนั้น แล้วก็ไหลลงไปที่บ่อไปทิ้งที่บ่อนะครับ และอันนี้พื้นที่ไข่นะ พื้นที่ไข่ก็จะแยกกันโดยชัดเจนนะครับ แยกกันโดยชัดเจน โดยมีประตูทางเข้าทางออก โดยมีประตูทางเข้าทางออกนะครับ อันนี้ พื้นที่ก็จะน่าจะ 4 20 20คูณ20 เมตร ใส่ได้1,000ตัวนะ แต่ว่าอันนี้พี่เขาใส่ 800 แค่ 800 ตัว 20คูณ20 เมตรนะครับ เห็นไหมจะเห็นว่า คอกไข่จะเท่ากันกับคอกที่อยู่ตอนกลางวันเล่นน้ำ กินอาหารกินน้ำนะครับ พื้นที่จะเกือบเท่าๆกันเลยนะฮะจะดูแต่อันนี้มันจะยาวไปถึงนู้นนะเห็นไหม มันยาวไปถึงนู้นตรงนู้น นะครับ จะยาวไปถึงนู้นเนาะ นี่ ฝากถึงเกษตรกรรายใหม่ๆที่กำลังหาข้อมูลนะครับ หาข้อมูลการเลี้ยงเป็ดสาวเป็ดไข่นะครับ นี่ เห็นไหมผนังด้านข้าง <coughs> ผมพูดทุกคลิปนะครับ ผมย้ำทุกคลิป ผนังด้านข้างจะต้องปิดจากภายนอก คือจะต้องมองไม่เห็นความเคลื่อนไหวด้านนอกนะครับ มีหมาวิ่ง มีวัวควายเดินมาคนเดินมาอะไรเงี้ย เป็ดจะต้องมองไม่เห็นนะ ถ้ามองเห็นมันจะตื่นตกใจอยู่ตลอดเวลานะครับ และเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เป็ดไม่ไข่นะครับ ไม่ไข่ก็คือตกใจตื่นนะครับ ตกใจจะตกใจเดี๋ยวผมพามาเดินมาดูตรงพื้นสลัดตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะทำสแลบลอยขึ้น ก็จะเป็น slope เทพื้นปูน slope ลาดลงไป เพื่อที่ให้น้ำไหลทิ้งตรงนู้นนะครับ นี่อันนี้คือพื้นที่ที่อยู่ตอนกลางวันนะครับ จะไม่ได้ใช่อยู่ในคอกนี้นะ ผมเห็นเกษตรกรหลายๆหลาย ๆ ท่านที่ผมไปส่งเป็ดสาวมานะครับ หลาย ๆ ท่านเลย ก็คือเข้าใจผิดว่ามันจะต้องเลี้ยงขังอยู่ในนี้ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้คอกเนี้ยเลอะนะครับ คอกนี้จะมีเศษอาหาร จะมีน้ำจะมีขี้มันนะครับ จะมีขี้เป็ดนะ แล้วเวลาเราเก็บไข่เนี่ยไข่มันก็จะเลอะนะครับ เราก็จะต้องมาเช็ดไข่มาล้างไข่อีกเป็นอีกหนึ่งงานที่งอกขึ้นมาจากคอกที่เราบริหารจัดการไม่ดีนะครับ มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะครับ งานก็จะงอกขึ้นมา แล้วก็เราก็จะห่างไกลจากความสำเร็จในการเลี้ยงเป็ดไข่นะ ก็คือถ้าอันนี้ก็คือคนที่เขามีประสบการณ์เลี้ยงแล้วนะครับ เขารู้แล้วว่าต้องทำอย่างนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ แต่กว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้นะครับ ก็ต้องลองผิดลองถูกมาพอสมควรนะครับ ก็ต้องลองผิดลองถูกลองผิดมาพอสมควรเนาะเนี่ยสาวสวยๆเข้าฟาร์มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สาวสวยๆเข้าฟาร์ม แต่ถ้าเป็นคนที่จองย่อยนะครับ จองย่อย 30 ตัว 50 ตัว ผมจะใช้เป็ดตั้งแต่ 4 เดือนครึ่งนะ จะไม่ใช่เป็ด 5 เดือนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเป็ด 5 เดือนแบบนี้ก็คือจองเหมาเที่ยว จองเหมาเที่ยว 1,000 ตัว 500 ตัว 500 ตัว 500 ตัวก็จะเป็น 5 เดือนนะครับ ถ้าจอง 100 ตัว 50 ตัว 30 ตัวก็จะเป็น 4 เดือนครึ่งขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ที่ฝูงไหนมันจะพร้อมขาย พร้อมจำหน่าย <coughs> เรามีเป็ดไข่ไว้บริการลูกค้าตลอดทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปีนะติดต่อมาเลย ก็คือเราวิ่งส่งทุกสัปดาห์ มีตารางคิววิ่งส่งทุกสัปดาห์ แต่อยู่ที่ว่าในหนึ่งคันรถที่ผมวิ่งเนี่ย ผมจะจัดเส้นทางให้ได้ไม่เกิน 12 จุดนะครับ ให้ได้ไม่เกิน 12 จุด เดี๋ยวผมจะพาเดินมาดูตรงที่พื้นที่ที่ให้อยู่ตอนกลางวัน เห็นไหมเขาจะทำผนังแบบมองไม่เห็นข้างนอกเนี่ยไปถึงตรงนู้นนะมาถึงตรงนี้ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางเดินที่เขาจะเอาไปอีกพื้นที่หนึ่งนะเขาทำสำรองไว้นะครับ เป็นทางเดินที่จะเดินไปอีกที่หนึ่งก็คือให้มันเดินผ่านตรงนี้ไปนี่แบบนี้นะครับ อันนี้คือคอกที่ถูกต้องนะครับ ตามหลักการการจัดการฟาร์ม ถ้าเราทำคอกได้ถูกแบบออกแบบได้ถูกต้อง เราก็จะไม่ต้องบริหารจัดการอะไรมากมายกับมันนะครับ มันก็จะ ดีไปโดยปริยายนะครับ เราไม่ต้องเหนื่อยนะฮะอย่างเช่น กระบอกน้ำเราก็จะไม่วางชิดขอบนะครับ ผมเห็น เกษตรกรหลาย ๆ ท่านวางชิดขอบ ในเมื่อเราวางชิดขอบแล้วเนี่ยเป็ดมันจะเข้ากินได้ทางเดียวข้างเดียว มันก็จะต้องเปลืองรางนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่นี่เราวางตรงกลางเลยนะฮะวางตรงกลางเนื่องจากเป็ดมันเข้าได้สองฝั่งเข้าได้ฝั่งนู้นฝั่งนี้ สมมุติมีเป็ด100ตัวก็เข้าฝั่งนี้50ฝั่งนู้น50เดี๋ยวมันจะแบ่งของมันเองนะครับ เราไม่ได้ไปสอนมันนะเดี๋ยวมันจะแบ่งของมันเอง ตามสัญชาตญาณนะครับ แบบนี้นะ เนี่ยต้องวางอย่างนี้นะครับต้องไม่ต้องวางชิดขอบนะ ถ้าวางชิดขอบมันจะกิน ได้น้อยตัว แล้วก็เราจะต้องทำให้เราเปลืองท่อเปลืองวัสดุด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากเกษตรกรทุกท่านด้วยนะฮะถ้าใครเห็นเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ถ้า จะเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังศึกษาหาข้อมูลใน YouTube นะครับ ถ้ากดแชร์ไปให้เพื่อนๆเห็นนะครับ แบบนี้คือแบบตัวอย่างคอกที่เหมาะสมที่ดี ง่ายแก่การบริหารจัดการเล้าเป็ดไข่
ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยง
ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์
หาโปรตีนที่เป็ดมันกินไม่เยอะหรอก
สนใจเป็ดไข่ก็ติดต่อเข้ามาครับ ส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางฮะ